ผมปลูกหญ้าแฝกในพื้นที่นะครับ เพื่อลดปัญหาของการกัดเซาะของน้ำนะครับ จนได้รับรางวัลประเภทส่งเสริมการปลูกและขยายผลปีพ.ศ. 2562 ครับผมก็ได้ไปส่งเสริมให้สมาชิกเครือข่ายให้เกษตรกรคนในพื้นที่เขาได้ปลูกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับผม แฝกนี้เป็นยามหัศจรรย์เป็นพืชของพระราชาครับ ท่านประสบปัญหาเรื่องดินท่านสามารถนำแฝกเข้าไปปรับปรุงฟื้นฟูดินของท่านได้ครับแฝกนี่มีคุณประโยชน์หลายอย่างครับลดการชะล้างหน้าดินลดการไหลบ่าของน้ำดักตะกอนดินป้องกันการพังทลายของดินบริเวณริมตลิ่งริมบ่อริมสระแม้กระทั่งที่ราบสูง อย่างเช่นภูเขาหรือว่าไหล่ถนนไหล่ทางนี่ก็นำแฝกไปปลูกได้ครับซึ่งปลูกแล้วนี่คุณสมบัติของแฝกมีมากมายมหาศาลครับไม่ว่าจะต้นใบรากใบนี้ก็สามารถตัดแล้วก็ไปบด เป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ได้ครับหรือตัดแล้วก็นำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากใบหญ้าแฝกครับส่วนลำต้นนี้ก็สามารถจำหน่ายได้ครับส่วนรากนี้พอ หญ้าแฝกเขาย่อยเขาตายย่อยสลายไปแล้วรากของเขาก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุในดินพืชนี้ก็จะได้อาหารได้ประโยชน์จากรากหญ้าแฝกครับ วิธีการขยายพันธุ์นี้ก็ขุดหน่อนำไปปลูก การปลูกก็จะมีหลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นปลูกเป็นต้นเดี่ยวหรือว่าเพาะชำในถุงที่ตรงไหนที่ต้องการความเร่งด่วนที่มีที่ลาดชันแล้วก็จะใช้แฝก ปลูกในท่อ PVC พอได้ระยะหนึ่งรากของเขาจะยาวตามท่อ PVC ในการปลูกนี่แล้วก็จะเจาะดินลงไปแล้วก็เอาดึงท่อ PVC ออกก็ยัดลงเข้าไปตรงนั้นเขาก็จะเริ่มเติบโตเร็วรากเขาก็จะใช้ประโยชน์ได้เร็วครับผม ผมได้ไปศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาการห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีนะครับดูเขาสาธิตแล้วก็ดูเขาทำแนะแนวซึ่งตรงนั้นเป็นที่ดินดานดินแข็ง ก็ยังปลูกหญ้าแฝกได้ผมโชคดีที่ได้รู้จักกับเครือข่ายคนรักแฝกครับผมรู้จักกับท่านประธานมีคนมาศึกษาดูงานที่ศูนย์ของท่านผมก็จะไปร่วมด้วยไปเรียนรู้นะครับไปเรียนรู้วิธีการปลูกเพื่ออะไรปลูกแล้วได้อะไร มีประโยชน์อย่างไรบ้างผมก็ ดูตรงนั้นจนได้ความรู้ระดับหนึ่งผมก็ได้นำมาปลูกในพื้นที่ของผมครับ เดิมทีนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ ซึ่งติดกับ ลุ่มน้ำพระโปงนะครับ เป็นแม่น้ำสายหนึ่งที่ไหลมาจากจังหวัดสระแก้วนะครับ ฤดูน้ำหลากนี่น้ำก็จะไหลเชี่ยวมาก แล้วก็ทำให้การกัดเซาะของตลิ่งพัง นี่น้ำก็จะพัดพาเอาพวกเศษขยะเศษมูลฝอยเศษใบไม้เศษไม้แห้งเศษกิ่งไม้เข้ามาในพื้นที่นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้หญ้าแฝกปลูกเป็นแนวเป็นแถว เพื่อจะช่วยสกัดไม่ให้ น้ำพัดพาสิ่งปฏิกูลอื่นๆเข้ามา แล้วก็ช่วยไม่ให้น้ำพัดพาเอาสิ่งที่เป็นปุ๋ยที่ผมทำไว้ไหลออกไปกับน้ำครับ ในการปลูกนี้ผมก็มีวิธีการปลูกนะครับ ปลูกสลับพันธุ์ปลาปลูกเป็นแถวนะครับหญ้าแฝกนี้เขาก็จะเป็นกำแพงดินด้วย แล้วก็เป็นกำแพงสกัดกั้นไม่ให้สิ่งต่างๆไหลเข้ามาแล้วก็ไหลออกไปนะครับผม ในกลุ่มผมนี้ผมส่งเสริมการปลูกตั้งแต่ รอบข้างก่อนครับ พวกญาติพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ชุมชนในพื้นที่ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นบึงหัวบึงครับ ขุดเป็นแก้มลิง เพื่อกักเก็บน้ำให้ประชาชนได้ใช้ หลังจากขุดแก้มลิงเสร็จแล้วนี่พื้นที่บริเวณรอบแก้มลิงนี่ก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่า ซึ่งผมก็ส่วนหนึ่งในการช่วยประสานแล้วก็ช่วย นำหญ้าแฝกไปปลูกบริเวณรอบแก้มลิงนะครับ เพื่อไม่ให้ดินสไลด์ลงนะครับ เพราะว่าตรงนั้นก็จะใหญ่มากแล้วก็สูงมากครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ที่ ชุมชนใกล้เคียงนะครับ แต่ในตำบลเดียวกันตอนนั้นก็จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ก็แนะนำชักชวนชาวบ้านให้รู้จักแฝกปลูกแฝก แล้วก็ใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกเป็นรายได้เข้ากระเป๋าครับผม
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด